สวัสดีค่ะ กินไปเรื่อยแม่อ๊อดนะคะ วันนี้
เมนูอะไรบ้างคะ
ผัดไชโป๊ ใส่ไข่ คั่วเนื้ออร่อยอ่ะ จริงๆซื้อมานะคะ ที่ตลาดคลองจันทร์อ่ะ
อืม แล้วมีพะโล้ด้วย
มันไม่ได้ทำฝนตก เนี่ยคั่วเนื้ออร่อยจริง คือเครื่องแกงถึงมากเลยอ่ะ แล้วไข่พะโล้ สามอย่าง ฝนตกแล้วค่ะ
ขอยากเลยนะเมื่อวานไม่ได้กิน
เอาไหม
อืม
คั่วเนื้ออร่อย ตอนแรกจะไปซื้อครัวหนังลุง ปิด มาร้านนี้ก็ไม่ผิดหวัง
อืม
คงจะแพงอ่ะเนาะคั่วเนื้อถุงหนึ่ง80 บาทนะ เนื้อน่าจะแพงนะพี่โบนะ
โลหนึ่ง300มั้ง
กินกับของโปรดคุณแม่ สตอนี่โปรดจริงๆอ่ะ ลูกเนียงอะไรกินไม่เป็นนะ แม่ไม่ค่อยชอบ
เหม็น
แต่สตอกินได้
พี่นัทกินกับอะไรวันนี้
ผัดฟักทอง ข้าวผัดฟักทองแค่นั้นอะ
อยากให้กินเยอะ
ทำไมผัดไชโป๊อร่อยจังเลยอะ
ก็เอาเศษเนื้อมาทำ
ก็อร่อยล่ะ เนื้อดีๆจะมาขายได้ไงเนาะ ชอบมากเลย เต้าหู้เนี่ยคุณแม่ชอบเลย ไข่พะโล้นี่จะชอบเต้าหู้เนาะไข่พะโล้ก็อีกเจ้าหนึ่ง วันนี้ถือว่าเลือกกับข้าวได้ตรงปก แล้วพี่บอลนะ เข้ากัน บางกะปิฝนตกแล้ว คั่วเนื้ออร่อยจริง พี่บอกว่าใช้ได้ไหมคั่วเนื้อ
ย้อนแสงหน่อยนะคะ ใช้ได้ แต่หนู
เหมือนเครื่องอ่ะมันหยาบอ่ะนะ อย่างนี้ยังถือว่ามีความเป็นปักใต้ แต่นี้เป็นภาคกลาง ไม่ว่าเขาใช้เนื้อสันมากกว่านะ
เศษเนื้อ
เนื้อ
ไม่ใช่เนื้อดีอะ
เนื้อติดมันนะนะ
ไม่ใช่เศษเนื้อก็อีกอย่าง
ขอบคุณสำหรับกดไลค์กดติดตามกินไปเรื่อยแม่อ๊อดนะคะ สนุกสนุกกัน มีอะไรเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะ เขาสามารถคอมเมนต์ได้ไหม
อ้าว
อร่อยพวกเนื้อวันเนี้ย ว่าจะกินไข่สักใบกินน่องก่อนดีกว่า น่องไก่ น่องไก่นี่สงสัยจะเปื่อยง่ายนะพี่โบนะ เปื่อยง่ายจัง
กินอยากเคี้ยวเลย เสียงแม่ยังเปลี่ยนอยู่นะ
ฮะ
เสียงแม่จมูกแม่จะอี้อี้หน่อย จะเปลี่ยน
ไม่หรอกฝนมันตกจริงๆปกติ
เหรอ เกี่ยวอะไรกัน
ฝนมันตก อากาศมันเปลี่ยนไง
อืม เข้าหน้าฝนแล้ว